โอเคทุกคนวันนี้เราจะมา ตามหน้าปกคลิปเลย เราจะมาสอนสร้างศาลพระภูมิกันนะ ก่อนอื่นให้เราไปหาทำเลดีๆมาอย่างเช่นตรงนี้ จากนั้น ให้เราเอาบล็อกหินกลมๆนี้มา แล้วก็เอา ไอ้ที่มันเป็นแท่งยาวๆแบบนี้มาวางลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้เหมือนกันแต่แค่มันสั้นกว่าหันมาแบบนี้ แล้วก็ จากนั้น เอาอันนี้มาอีกอันหนึ่งแล้วก็เข้าไป ต่อไปให้เราเอาหิน แบบนี้มา แล้วมาวางตรงกลางบล็อกที่เราเพิ่งวางไป วางไว้แบบนี้ ต่อไปให้เราเอา ไอ้บล็อกกลมๆอันเล็กแบบนี้ใส่ไว้เยอะๆเลย แนะนำประมาณ5อัน4อัน 4-5 อัน ประมาณนี้ จากนั้นให้ทุกคน หยิบกลมๆแบบนี้มาอีกอัน แล้วก็วางตรงกลางไปเลย แล้วก็เอา แท่ง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้มาวางไว้ ประมาณนี้ อีกอันนึงก็วางไว้ ตรงนี้ หันไว้แบบนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ทำตามนี้เลย แล้วก็เอาอีกบล็อกหนึ่งมา แล้วก็หันมาตรงแบบนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน ทนหน่อย จากนั้นให้เอาบล็อก อันนี้มาอีกหนึ่งอัน แล้วก็วางแบบนี้เลย ต่อไปก็เสร็จแล้ว ต่อไปเหลือขั้นตอนการตกแต่ง ต่อไปให้ผมจะเอาอันนี้มา จากอีเวนต์ของ Queen Bee แปะไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาไอ้พวก หันแบบนี้ หันแบบนี้ จากนั้นผมก็จะเอา ตกแต่งนี่ประมาณนี้ที่ผมทำ
กดติดตาม
กดติดตาม